วันนี้ครับเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันตอนกลางคืนครับและเพชรกระดาษใบนี้ครับมีมูลค่า 1,000 บาท ใน1ชั่วโมงถ้าผมหาใครไม่เจอครับคนนั้นรับไปเลยครับ1 2 3เริ่ม ทุกคนครับก็จะมีภารกิจของตัวเองนะครับว่าภารกิจของตัวเองเนี่ยจะเป็นคืออะไรจะไม่ใช่เป็นการซ่อนเฉยๆครับไปดูภารกิจของพวกเขากันครับ
ทุกคนครับตอนนี้ผมได้ภารกิจในการหนีนะครับคือนี่ครับไปกับอุปกรณ์1ชิ้นซึ่งอุปกรณ์ที่ผมได้นะครับคือกล่องนี้ทุกคนซึ่งผมต้องไปแอบพร้อมกล่องนะเอาละ เดี๋ยวเราไปหาที่แอบกันทุกคน
โจทย์ของเรา โจทย์ของผมโจทย์ของผม โจทย์ของผมครับแอบกับเพื่อนคนหนึ่ง
โจทย์เราคือแอบโดยที่ยกมือไว้หนึ่งข้าง
ของกูบอกว่า
ของมึงอะไร
ให้กูไปแอบกับเพื่อนคนหนึ่ง
ให้มึงกูยกมือข้างหนึ่งมึงแอบกับกูวะ
ทุกคนคะและสิ่งที่ไอได้เปลี่ยนที่แอบทุก5 นาที อุ้ยทุกคนไอไม่อยากวิ่งเลยอ่ะ
โอ้โห
แอบโดยใส่ผ้าปิดตา
ไม่อยากได้อันนี้เลยเป็นอันที่บอกว่าตัวเองไม่อยากได้มากที่สุดอ่ะ
แต่เราต้อง
คือเรื่องราวมันมีเรื่องราวด้วยนะคลิปที่แล้วเราเป็นแบบเป็ดขโมยเพชรไงไอ้พวกนี้มันขโมยเพชรเราไปแล้วต้องเอาเพชรกลับมาให้ได้แม่งขโมยเพชรไวเหลือเกิน
พี่ลองเดาดิว่าคำใบ้เนี่ยมีอะไรบ้างแบบคำที่แบบภารกิจที่เขาต้องทำ
จริงๆก็น่าจะแบบต้องแอบกับสีเขียวในหญ้าอะไรเงี้ยต้องแอบในอาจจะแอบสีขาวแอบกับเพื่อนอันนี้ต้องมีมันต้องมีคนหนึ่งโดนแอบกับเพื่อน
ฉันละเกลียดเด็กที่เซนส์ดีอย่างเธอจริง
หายแอบกับเพื่อนกูยังไม่เจอเพื่อนสักคนเลย
คิดว่าใครแบบว่าจุดอ่อนที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้
เบียร์เพราะเบียร์จะเป็นคนแบบว่ากระตกกระตากง่ายนะครับผมเลยชอบแกล้งเบียร์ในคลิปของผมนะครับ
สีเหลืองคืออะไร
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษไปด้วยเรามีรีมิกมาด้วยอาจจะเห็นไม่ทันนะครับรีมิกเนี่ยชอบคิดอะไรแบบเวอร์เวอร์บ้าๆนิดนึง
แอบไหน
มึงคอมมาดิ
เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะหาใครเจอ
ผมว่าตรงนี้มันเป็นส่วนสาธารณะผมว่ามันต้องเห็นเลยฉะนั้นเราจะแอบที่มันใกล้ๆสว่างนะครับเพื่อ บังตานะทุกคน นี่ครับผมแอบตรงนี้ แต่ผมจะเข้าไปลึกๆหน่อย แอบตรงนี้แล้วกันทุกคน แต่เราได้กล่องนะครับ
ผมว่าผมจะต้องปล่อยจอยเพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมเดินไปไหนได้บ้างอันนี้ผมเดินกลางถนนจริงๆถ้าพี่เป็ดเห็นก็น่าจะจับได้ไม่ยาก
เราเจอสีเหลืองแล้วแต่เราคิดว่าเราไม่น่าจะเข้าไปแอบได้ ดูดิดูสีเหลืองนะ ใครจะไปแอบประเด็นคือตอนนี้
ช่วยด้วย
ไปหาที่ซ่อนก่อนดิแล้วค่อยปิด
ได้เหรอ
ได้แบบนั้นแหละ
โอเค เราได้ที่แอบแล้ว ผมจะแอบตรงนี้1 ชั่วโมง หาแล้วไม่เจอหรอก
ตอนแรกกะว่าอุ๊ยที่แอบแบบชิลๆสบายๆก็เลยพกของมากินด้วยไม่ชิลละ ยุงกัดแน่เลยค่ะแต่อยาก
ไอเค คือถ้าไอเคอ่ะมันมาแอบใกล้ผมอ่ะผมมีโอกาสที่จะโดนนะเว้ย
เดี๋ยวผมเจอคน
แล้วมึงจะมาแอบใกล้กูทำอะไร
แล้วอย่างนี้แถวบ้านมึงเรียกแอบเหรอ
กูไม่กูมองว่าท้ายซอยอ่ะมันก็คงไม่เดินมาหากูป่ะ
มึงว่าถ้านอนสองคนมันจะแปลกวะ
กูมึงจะนอนเป็นเพื่อนกูเหรอ
คือนี่
ไอ้เหี้ยมึงนอนใกล้ๆกูมึงนอนมึงเหยียบมา
ตอนนี้
มึงเหยียบมามึงเหยียบมา
เราแม่งเหมือนแบบ มาเดทกันอะ
อุปสรรคที่สุดอะคืออะไรรู้ป่ะยุง
ทนได้ไม่นานนะ
เออมันทนได้ไม่นานหรอกมันอยู่ได้ไม่นานหรอก
ไม่จริงๆเรานั่งรอเขาสักครึ่งชั่วโมงค่อยออกไปหาเขาอาจจะออกไปแล้วเลย
มาลุย
โอ้พอเอาไฟ
เอ้ยนั่นเจสันตัวป่วนนี่หว่า อันดับแรกพี่ว่าอะไรพี่อยากหารอบบ้านก่อน เผื่อแบบมีคนแบบได้ภารกิจเราต้องหาแถวรอบบ้านอะไรอย่างเงี้ย เอาเมื่อกี้ไม่มีอะไรมึงทนใช่ไหม
ใช่ที่ผมทน
ไปยังอะ จริงเหรอ ถ่ายอยู่เหรอเพชรอยู่เหรอ
มีไหม
พี่
ตรงนี้
ไปหน้าบ้านเหรอ ไปไหนแล้ว
โป่งโล่งสบายเฮ้ยมุมนี้แม่งเหมือนมุมในเกมเหรอแล้วพี่ก็ถือ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณตัวป่วนเหรอ นี่ครับเจสันครับเด็กตัดของรีมิกนะครับผมเป็นเด็กตัดผมด้วยก็คือเป็นตัวป่วนวันนี้หาเจ้านายผมไม่เจอแน่นอน
เดี๋ยวเป็นไปแล้วเดี๋ยวเป็นไปแล้ว เขามองไม่เห็น
จริงเหรอใช่
ออกจากบ้านไปแล้วใช่ไหม โอ้
โอเค เอาไปซ่อนทุกคนน่ะมันจะเริ่มจากตรงนู้นเว้ยพี่จะเริ่มจากข้างหน้า ไม่เอาดิ ในรถปะเป็นไปได้ไหมในรถ โอเคไม่มี
ตรงเราได้เปรียบมากนะเพราะว่า ตรงผมโคตรได้เปรียบเราจะเห็นแต่เป็ดก่อนเสมอ และผมมีลูกน้อง ว่าไง
ตอนนี้เรากำลังไปทางด้านหน้านะเอาจริงนะมันหาที่ซ่อนยากอยู่นะในหมู่บ้านถ้ามันไม่ต้องเข้าบ้านคนอื่น แถวนี้หรือเปล่านะ
ลุงเต่าขอโทษนะ นี่จ้า ต้นสีเหลือง เหลืองจริงๆ
จริงผมว่าผมเดินดีกว่าผมให้ดวงมันทำงานอย่างน้อยๆที่สุดก็คือนี่จะเป็นจุดที่ทำให้ผมยังมองเห็นได้ผมยังเดินบนถนน ผมมองโคตรยาก
แดกว่ะทุกคน ลุงแดกจัด
5 นาที
คือเคยโดนหารเป็นคนสุดท้ายแต่มึงกับกูต้องหารกันคนละ500ดิไอ้เหี้ยเพราะมันต้องมีคนหนึ่งโดนถูกป่ะแต่ไม่เป็นไรเราเหลือขอเหลือ2คนสุดท้ายพอ
500คนละ500 แบบว่า ดูชะโงกหัวดูนี่มันดูดิ
ตอนนี้คือ เราอยู่ลึกมากครับเห็นปะ
มันต้อง
กูตก
ตรงนี้มีเปล่า เป็นไปได้นะ อันนี้ของยามปะ
ของเตอร์ของ
ของยามหรือมีคนวะกูว่ามีคนวะกูรู้สึกวะ
กินมันออกเหรอ
เออ อุ้ยกูรู้แล้วอะไรกระลอก
ใจหมดเลย เอาคำใบ้เหรอ
หาคำใบ้เพื่อนผมมาซ่อนแถวนี้ไหมครับพี่ โอเคครับขอบคุณครับ
เอาคำใบ้เฉย
ผมต้องจินตนาการจากการที่คำใบ้ต้องมีสีขาวอะไรเงี้ยซ่อนในสีขาวซ่อนในสีอุ้ยยากนะเนี่ยเฮ้ยชั่วโมงหนึ่งไม่พอพี่ว่า
ทุกคนครับตอนผมได้ยินเสียงไอ้เป็ดมา ไอ้เป็ดมาไอ้เป็ดมาแล้ว
ต้องรีบแล้วว่ะเว้นต้องรีบว่ะ
คำใบ้อะแบบสีคงสีขาวสีเขียวอะไรเงี้ยง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ยาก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 อาจจะเสียเป็นแสนแล้วจากสภาพอ่ะ เฮ้ยเจอ ลุงเต่า เจอลุงเต่า
กูโดนคนแรกปะเนี่ย
คนแรก ต้องแอบกล่องแล้วพกกล่องมา
เฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงว่าเขาเจอลูกเต่าได้ยินเสียงเขาเจอลูกเต่าแล้วกูวิ่งไปไหนเนี่ย
ตัวเล็กได้แค่นั้น ผมว่าต่อไปเนี่ยต้องมีกับต้นไม้แน่นอนกับต้นไม้อะต้องสักที่แต่ไอ้พวกที่มันอยู่กับต้นไม้มันอยู่ได้ไม่นานหรอก ยุง
ถ้าต้องเปลี่ยนที่แอบเราคิดว่า ทุกคน ไปที่แอบแล้ว
หาเราไม่เจอหรอกแต่ผมปวดขี้ต้องขี้ ไม่งั้นแอบไม่ครบชั่วโมง โอเค ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ เราไปแอบกัน
เมื่อกี้เหมือนกูแบบสูดดินเข้าไป
นี่อาจจะอันนี้มาก รู้เรื่องเสียงปั๊มน้ำ เสียงปั๊มน้ำ
วงแตกครับทุกคนต้องแอบก่อน เมื่อกี้เสียงของเดอะเป็ดมา ไล่หลังมาเลย
แอบ ทุกคน ไอตกหลุม
สีเขียวอะพวกสีเขียวต้องมี สีขาวสีเขียว นี่ไง
จอหัวยุงกัดนะ เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรรู้ปะ ดูค่ะ ดูค่ะ
เอาไงล่ะแล้วก็แอบจุดละ1 นาทีแล้วก็แอบไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมเนียนปะเนียนคือผมไงผมก็แอบดูตรงนี้ก่อนนะเว้ย เห็นปะเนี่ย เหลี่ยมปะผมได้ยาวๆเนี่ยยุงไม่กัดด้วยสว่างดี
สวัสดีวันที่ 22 เดือน 3 ผมเผลอจาม ตอนนี้แอบเป็นเวลา 34 นาที รายงานไว้เพื่อทราบ
ที่ที่ อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ผมว่า ผมต้องไปแอบอยู่หน้าบ้าน
เฮ้ย เจอคนเดินผ่านหน้าบ้านไปแต่ว่าไม่รู้ว่าโดนหาเจอยังก็เลยยังไม่อยากทักนะ
รถใครวะรถมันไหนวะเฮ้ยโคตรเนียนเลยว่ะ
มึงไม่ได้แอบกับเพื่อนเหรอไอ้
แอบกับเพื่อนไง
สวยมากอะไอ้เค เฮ้ย
ผมนี่เก็บมันดังไว้
เดี๋ยวเราจะไปหากันต่อ
คือยังไงเกมนี้ผมก็ชนะเว้ยคือจริงๆผมจะนั่งตรงเนี้ยยันจบเกมก็ยังได้นะ
เกือบซวยอ่ะ
โคตรร้อนเลย มึงสตาร์ทรถลุงเต่าดิ
สตาร์ทก็อะไร
สวัสดีวันที่ 22 เดือน 3 เรานอนได้แล้ว ตอนนี้แอบเป็นเวลา 42 นาที รายงานไว้เพื่อทราบ
ในบ้านมีสิทธิ์ว่ะ
มีไหมครับ
ดูไปแล้วรอบนึงไง เอาหกแล้ว นี่อ่ะหนึ่งคนแอบในรถ
หัวเหลืองเลยอะพี่
โคตรร้อนเลย ผมมาครับเอาเพชรผมมา คุณได้อะไรครับ
อะไรไอ้นั่นเหรอ
เออทำไมอ่ะได้อะไร แอบกับเพื่อน แล้วมึงมาแอบด้วยกันทำไมในรถเนี่ย
เรื่องราวกูตั้งนานครึ่งชั่วโมง
มันได้แอบกับเพื่อน
โคตรชั่วเลย
มันมีเรื่องราวอยู่ก็
คือตอนนี้ผมจะเปลี่ยนที่แอบหน่อยเพราะว่าผมรู้สึกว่าคือตามหลักยุทธศาสตร์เนี่ยจุดที่ผมอยู่อ่ะมันเป็นหัวมุมพอดีเว้ยคือการที่เราอยู่หัวมุมเนี่ย vision ในการมองของเราเนี่ยมันจะกว้างเข้าใจปะ
แค่คนเดียวที่แบบไม่ต้องบอกไม่ได้บอกไม่ว่ามีคนอยู่บนรถที่ตกหลุม หลุมอะไรอ่ะ
หลุมน้ำ
หลุมต้นไม้
พี่ตั้งใจมากพี่แบบเลิกฟังขนาดพี่ผ่านแล้วพี่แอบ5 ทีพี่บอกว่าอ๋อยายพี่แอบ
กูเจอแล้ว
ฮะ
กูเจอแล้ว
เฮ้ย
รีมิก
อยู่แล้วไง
เห็นได้ไงวะ ไหนอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยังเหลี่ยมเจอได้ไงวะ กูเห็นม่านมันโป่งขึ้นมา
มึงเอ้ย
เอาเพชรผมมาครับ ตอนตรงนี้เฉย
ผมบัฟให้จะไม่รู้จะบัฟยังไงแล้วอ่ะ
ทำไมเพิ่งหากูเจอวะ กูว่าไอเนี้ย
ใช่ไหมจะเปิด
เฮ้ย
มันต้องมีช่วย มันมีแอบที่สูง
ไอ้กูรู้คำใบ้อยู่ บอกคำใบ้แล้ว
100บอกคำใบ้เหรอ เอากูเอา
ต้องยกมืออยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้คือ 48 นาที ที่ผมอัดคลิปมาเนี่ยตอนเนี้ย คลิปยาว 48 นาที 49 ละเหลือ 11 นาที เดี๋ยวผมจะใช้เวลา 41 นาทีเนี่ย ในการ เดินหา เดอะเป็ด
ครับเราได้คำใบ้จาก เค มาเนื่องจากเราไปซื้อมาครับคือทุกคนอาจจะมองผมโกงนะครับ ไม่โกงนะครับมันคือการ ใช้เงินให้เป็นประโยชน์นะ
เสียร้อยดีกว่าเสียพันใช่ไหม
เสียร้อยดีกว่าเสียพันที่สามารถนอนได้
คนดู คือมันเงียบมากเว้ย มันเงียบจนผมแบบ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมชนะหรือยังก็แบบ คือตอนเนี้ยแม่งเหลือ10 นาทีสุดท้ายอะ แล้วผมไม่รู้ว่าผมชนะหรือยังอะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ผมค่อนข้างมั่นใจว่า ผมชนะแล้วตอนเนี้ย แสดงว่า มันไม่มีทางที่จะ วิ่งมาเช็คที่บ้าน เฮ้ย มึงเจอกูได้ไงวะ โอ๊ย
กูเห็นมึงวิ่งมามึงวิ่งออกมาไหมอะ
เอ้า แล้วกูชนะวะเนี่ย
มึงเหลือคนสุดท้ายแต่เวลายังไม่หมด
เอ้าคือถ้ากูเหลือกูสุดท้ายกูไม่ชนะเหรอ
ต้องเวลาหมด
โอ้โหกูเหลืออีก8 นาที
มึงแบบไหนมา เรียบร้อยครับ กู้เพชรได้ ครบทุกเม็ดเย้ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับ ก็ผมทำการหาได้ครบทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากผมหาลุงเต่าเจอก่อนลุงเต่าเป็นไงครับ
ผมคิดว่าผมลำบากสุดแล้วนะ ผมได้แอบกับกล่องครับ กล่องอันใหญ่มากแล้วผมต้องแบกไป
แล้วมึงทำไงอะ แบกกล่องอันนี้นะ
ใช่ ผมต้องแบกกล่องไปฮะ ยุงกัดด้วยครับ แต่อยู่ดีๆมันมายังไงไม่รู้มันเดินมาก่อนเลย มันเดินมันหาจากท้ายไปหน้า
ออร่า
ก็เลยเรียบร้อยครับโดนนะ
คุณได้ภารกิจเป็นอะไรภารกิจคุณ
เปลี่ยนที่แอบทุก5 นาทีโอ้ยแอบทุกที่ที่ราบกับพื้น
แต่ประเด็นคือทำไมถึงโผล่มา
ยุงกัด ต่อไปเอาเรานี่
โบนัสโดนปิดตาใช่ไหมโดนปิดตามันยืนอยู่ข้างแบบฟิตเนสอ่ะ
ใช่ครับ
คือไงก็เจอต่อไปอันดับ4คือดับเบิลเค
เอากูเหรอ
ใช่
เอากูก่อนเหรอ
เคครับ
อ๋อคือผมอ่ะตอนแรกนอนดูดาวกับปอว กูไม่ได้แล้วกูก็เลยพามันไปตรงสระน้ำ
อ๋อ
แล้วแม่งเสียขากเสน่ห์โคตรดัง
ยาเขาคอยา
ดังจนกูได้ยินเสียงไอ้เป็ดบอกว่ากูรู้แล้วแม่งเป็นเสียงสิงน้ำอะไรสักอย่างเนี่ย
เสียงปั๊มน้ำ
มันดังมาก
เอาให้มันไป
อันนี้กูเลยวิ่งออกเลยกูไม่สนเลยกู เจอนี่มันเขียนว่ากูต้องแอบกับเพื่อน
กูเลยรู้
มันก็เลยมีเรื่องราวว่าต้องมีคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นแน่นอน
คุณได้อะไรครับ
ได้แอบบนสีเหลืองวิ่งออกไปตอนแรกคือถังขยะ
แอบในถังขยะได้นะ
เลยนึกออกเฮ้ยลุงเต่ามีรถสีเหลืองแล้วไอ้เคเคอ่ะมันดันเข้ามาไงเข้ามาในรถอ่ะ
อันนี้คือ แล้วมันตลกตรงที่ว่า มึงสองคนไม่เป็นคู่กัดกัน แล้วแอบด้วยกัน
แล้วมันมาแอบอ่ะ
อ่ะคนต่อมา
มีแต่พวกสกปรกอ่ะ
รีมิกคุณได้อะไรครับคุณได้อะไร
ไม่ได้แอบในบ้าน
โอ้โห
ไม่ลำบากนะ
ยังไง
เข้ามาดูดิเป็นที่ที่ของเขา
อ่า
ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะแอบตรงไหนก็ไปแอบตรงในผ้าม่าน แอบอยู่คนเดียว ทุกคนยังได้เจอเพื่อนนะผมมาอยู่คนเดียวหดหูนะ
กูละสงสารมึงจริงๆ
อ่ะสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายที่หาเจอคือปอว
รู้สึกว่า โจทย์ผมเนี่ยมันคือต้องยกมือก็เลยไปเจอพุ่มหญ้าที่มีต้นไม้อยู่หลังหมู่บ้าน
ช็อตสุดท้ายผมไปหาคุณอีกรอบผมเห็นคุณวิ่งออกมาคืออะไร
คือ กูเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนสตรีมเมอร์เลยกูถือกล้องแล้วกูก็นั่งพูดว่าถ้าเกิดว่ามึงยังไม่หากูไม่เจอเนี่ยกูจะวิ่งหามึงเอง
อ๋อเป็นคนวิ่งหากู
กูจะวิ่งไปหามึงเพื่อที่จะมาดักรอที่บ้านแล้วกูจะยืนอย่างเงี้ยแต่เจอกูก่อนเนี่ย
อ่ะก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ของพวกเรานะครับก็สนุกไหมไม่สนุกยังไงก็คอมเมนต์กันได้บอกกันได้แนะนำกันได้ครับและเกมหน้าอยากให้พวกเราเล่นอะไรลองเสนอไอเดียมาได้ไอเดียไหนน่าสนใจเราจะหยิบมาเล่นให้ดูนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องเพื่อนๆผมทั้งหมดเลยบนหัวนี้ สำหรับวันนี้ครับ DiamondDucky Game ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย